ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ จุดที่เด็กพวกนี้เดินไป คือตรงนั้นน่ะเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นป่าอย่างนี้เหรอ สวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ 18 นาฬิกาตรงแบบนี้ครับเล่าเรื่องผี intro เล่าเรื่องผีก็เข้าสู่ปี 2022 เข้าไปแล้วนะคุณผู้ชมเรื่องมันก็หลอนขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับและสำหรับเรื่องราวในสัปดาห์นี้ต้องขอบอกเลยว่าเราเนี่ยได้ continue จากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะถ้าใครได้ดูเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวของคุณวินเนอร์นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้ห่างหายจากการอัดไปเนี่ยร่วมๆประมาณ2สัปดาห์ด้วยกันนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วยกแขนไม่ขึ้นนะคือตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยแล้วครับผมก็ได้เวลาที่เราจะอัดคลิปกันแล้วและเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวที่เหลือของคุณวินเนอร์นั้นจะหลอนและน่ากลัวแค่ไหนละกันนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมแล้วกูถือลำโพงมาควงเล่นเพื่ออะไรใครบอกกูที <laughs> อ่ะวางช่างแม่งมันครับคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูในคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม ปุ๊บ โอเคอ่ะสวัสดีคุณวินเนอร์ด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างไม่ได้คุยกันร่วมสัปดาห์
ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตลำบากหน่อยครับ อืม
<laughs> โควิดนะนี่เรารักลุงตู่ปะเนี่ย
โควิด โอ้โฮพี่อย่าเรียกว่ารักเลยพี่ใช้คำว่ารักกับผมไม่ได้ประเด็นน่ะ
เอ้ ยเราต้องใช้คำว่าอะไร
เกลียดเลยดีกว่าออกอากาศได้ไหมเนี่ยประเด็นน่ะ <chuckles>
<laughs> ได้ โอเคคุณวินเนอร์เราอย่านอกเรื่องกันดีกว่าครับผมครั้งที่แล้วเนี่ยเรื่องราวเพียงแค่เรื่องเดียวนี่ล่อไปแบบทั้งคลิปเลยและแบบว่าหลอนมากๆนะครับถ้าใครได้ดูสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยเตรียมมากี่เรื่องดีกว่าคิดว่าหรือว่าเรื่องเดียวแบบแน่นๆเนื้อๆเหมือนเดิม
อืม โอ้โฮยังเหลืออีกหลายเรื่องของผมที่จะเล่าอะ อืม
สำหรับคนอื่นบ้างนะเอางี้วันนี้เรื่องราวเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือเกิดขึ้นกับคนอื่น
เกิดขึ้นกับเพื่อนผมเหมือนเดิมครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นยังไงครับ
เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นที่โรงเรียนก่อนที่โรงเรียนเนี่ยช่วงประมาณป.6 ก็
อืม
ช่วงประถมอะไรเงี้ยก็จะมีวิชาลูกเสือ
ครับ
ทางโรงเรียนน่ะก็จะให้แบบว่าจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือก็จะไป จัดที่อุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยนั่นแหละพี่แล้วทีเนี้ยก็ไปเราก็ไปทำการเข้าค่ายปกติเหมือนแบบที่ผ่านมาทุกๆปีอะครับเขาก็สอนเกี่ยวกับการแบบทำเงื่อนทำอะไรการเดินป่าเข็มทิศอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยขออาสาสมัคร3คน
ครับ
เดี๋ยวว่าไปช่วยเจ้าที่อุทยานน่ะเขารับนักท่องเที่ยวหน่อยคือช่วงนั้นน่ะ
อืม
เป็นที่ผมไปเข้าค่ายอะตรงกับวันที่แบบว่าทางอุทยานน่ะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบเดินป่าพอดีเขาเลยแบบว่าให้แบบลูกเสือไปช่วยแบบ รับนักท่องเที่ยวหน่อยตอนแรกพวกผมก็คิดว่า
ครับ
จะไปดีไม่ไป แล้วทีนี้ครูเขาก็เสนอว่าถ้าใครไปอะก็จะได้แบบว่าเพิ่มคะแนนคะแนนที่
คะแนนพิเศษ
ใช่คะแนนที่แบบสามารถแบบว่ารับธงเขียวอะพี่
อ่าแบบผ่านเลยไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนี้ป่ะ
อืม ครับมีเปอร์เซ็นต์แบบผ่านตอนแรกผมก็ปรึกษาไอ้มิ้นว่ามิ้นไปกันไหมบอกเงี้ย แล้วผมก็อยากผ่านนะแบบก็ไปกันไหมก็ตกลงกันไปก็ชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งมาก็ยกมือ
อืม
ครับครูครับผมพวกผมไปครับเขาก็ถามว่ามีใครมั่งก็บอกว่ามีผมแล้วก็มีมิ้น แล้วก็มีก๊อฟครับผมก็ไปกันแล้วนี้ทางเจ้าที่บอกว่า เดี๋ยว หลังเลิกกองเย็นเนี้ยไปพบที่กองอำนวยการของเจ้าหน้าที่นะครับ พอถึงเวลาตอนเย็น พวกผมก็ไปที่กองอำนวยการเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าของวันพรุ่งเนี้ยคือต้องตื่นประมาณตี
อืม
4ตี 5ต้องลุกมาออกกำลังกายใครที่แบบมีหน้าที่เข้าครัวก็เข้าครัวไปทางเจ้าที่บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องทำกิจกรรมตอนเช้าไม่ต้องแบบเปิดกองให้มาที่กองอำนวยการเลยถ้าตื่นนอนแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามาถึงอะจะแจกแจงงานให้ พวกผมก็ไปที่กองอำนวยการกัน เขาบอกว่า ชื่ออะไรกันบ้างผมก็แนะนำตัวผมชื่อวินเนอร์ครับ อันนี้ก็ผมชื่อมิ้นท์ครับไอ้คนก็บอกผมชื่อก๊อฟครับ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยว จะมีพี่ผู้หญิงอะเนี่ยพี่ผู้หญิงคนเนี้ย ถ้าพี่เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามเขานะ ผมก็ไปหาพี่ผู้หญิงแต่ไม่รู้เขาชื่ออะไรเหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวคอยรับ
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวอยู่ข้างหน้าแบบคอยแบบเช็กเอกสารว่า บัตรประชาชนตรงไหมแบบชื่ออะไรตรงไหมแค่เนี้ยติ๊กถูกติ๊กถูกเฉยๆเป็นงานง่ายๆ พวกผมก็ทำกัน
ครับ
ทำกันเป็นลำดับไอ้มิ้นก็รับมารับนักท่องเที่ยวแบบสักประมาณแบบ
อืม
ตอนนั้นถึงประมาณ9โมงแล้วแล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ใบหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงใส่เสื้อสีดำแขนกุดสะพายเป้
สัญชาติอะไร
น่าจะเป็นญี่ปุ่นบัตรประชาชนเขาอะใช้กับประเทศไทยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันในเนี้ยทีนี้ผมเห็นว่า ทางเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอะเขาคุยกับนักท่องเที่ยวคนนี้ ถ้าแบบบัตรประชาชนใช้ไม่ได้นะเขาเลยถามว่ามีพาสปอร์ตไหมเพราะว่าพาสปอร์ตมันจะมีข้อมูลส่วนตัวบางอย่างอะพี่
อืม
นักท่องเที่ยว
มันเช็คได้ว่าแบบอะไรยังไง
ก็เช็กชื่อเช็กอะไรได้ว่าแบบเออแบบมาเข้าร่วม เดินป่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันอะไรของเขาก็ไม่รู้ผมเป็นมีหน้าที่เช็กอย่างเดียวว่ามันตรงไม่ตรงแค่นั้นน่ะแล้วทีเนี้ย
อืมอืม
ผู้หญิงญี่ปุ่นคนนั้นน่ะ ก็ยื่นพาสปอร์ตกับเอกสารอะให้มิ้นท์ไอ้มิ้นท์ก็ส่งให้ผมผมก็เช็กชื่อเขาอะมันเป็น
อืม
ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันผมแค่เปรียบเทียบว่ามันตรงกันไหม แล้วก็เอาให้ก๊อปไป แล้วทีนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้วแล้วนี่พี่ผู้หญิงบอกว่า เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ต้องไป ทำกิจกรรมให้ลูกเสืออีกกองหนึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าวันที่ผมมาเข้าค่ายอะมีลูกเสืออีกโรงเรียนหนึ่งมาพักอีกกองหนึ่งแต่อยู่ไม่ใกล้กันหลังจากนี้จะเป็นแบบว่าพวกทางครูฝึกเขามาเล่าให้ฟัง
อืม อืม
พี่ผู้หญิงที่ผมบอกตอนแรกนะว่าเขาจะไป สอนอีกกองหนึ่งอะ เขาไปสอนเรื่องการส่งสัญญาณไฟไฟฉาย การเดินป่าเดินเข็มทิศ เพราะว่าเข็มทิศจะเดินตอนกลางคืนเขาก็ให้ทำกิจกรรมในตอนกลางคืนไป
อืม
ก็ให้ตามไปแผนที่ว่า ถ้าไปเจอจุดเนี้ยมันจะเจอคำใบ้แรกคำใบ้หนึ่งคำใบ้สองให้ทำกิจกรรมตามคำใบ้ก็เดินกันไปพอสักเวลาประมาณ3 ทุ่มลูกเสืออีกกองหนึ่งอะทุกกลุ่มทุกหมู่อะกลับมาหมดแล้วแต่เหลือกลุ่มเดียว
อืม
ที่ยังไม่ได้กลับมา
คือ
คือง่ายๆคือหลงป่า
โอ
อา
้
ยังไม่ได้กลับมาเออ
อืม โอ้อันตรายอันตราย
อันตราย แล้วทีเนี้ยไม่ได้กลับมาทางเจ้าที่เขาก็ตามหากันแบบว่าโอ้โฮรายงานกันแบบเจ้าหน้าที่อุทยานทุกหน่วยทุกกองเลยว่าให้แยกกันตามหาตามจุดที่แบบว่าบริเวณที่จะเดินเข็มทิศแล้วก็บริเวณรอบๆเตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมก็ตามหาทีนี้ก็หาไม่เจอแล้วเนี้ยก็กลับมาที่กองอำนวยการ
อืม อืม
ลูกเสือเหมือนเดิมเขาก็เลยคิดว่าที่สอนสัญญาณไฟไปตอนแรกอะ อาจจะใช้ได้บ้างกับลูกเสือกลุ่มนี้
อืม
ก็เลยส่งสัญญาณแบบเป็นเหมือนสัญญาณแบบเหมือนสปอตไลต์สักอย่างอะ
อาๆๆเข้าใจเข้าใจ
ทำสัญญาณอะไรก็ไม่รู้แบบส่องไปรอบๆป่า
ครับ
ก็ไม่มีสัญญาณอะไรตอบกลับมาพี่เขาก็หาไปหามาประมาณช่วงประมาณเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วแล้วทีนี้แบบว่าไปเจอเป็นสัญญาณไฟฉายอะส่องมาจากอีกภูเขาลูกหนึ่ง
อืม อ๋อมีสัญญาณตอบกลับมาด้วย
เออ ตอบกลับมาเขาก็ส่งสัญญาณสปอตไลต์ตอบกลับไปพอตอบกลับไปปุ๊บแล้วทีเนี้ยเขาก็ไปตามหากันหลังจากที่ออกจากกองอำนวยการจนไปถึงจุดที่พวกกลุ่มนั้นหลงป่า
ครับ
กลับมาก็ประมาณตี 2ได้แล้วทุกคนสภาพที่สะบักสะบอมเลอะเปื้อนน้ำเลอะโคลนหมดเลยพี่
โอ้โฮมันในป่านะ
ใช่ครับคนกลับมาตัวสั่นเหมือนสั่นอะไรสักอย่างอะกลับมาก็มานั่งพักกินข้าวกินน้ำกินยาเรียบร้อย
อืม
เขาก็ถามว่าทำไมถึงเดินหลงป่ากันก็ไม่มีใครตอบพี่ ก็นั่งสั่นสั่นกันเขาก็ถามเงี้ยไปสักพักหนึ่ง จนมีคนตอบมาว่าก็เดินเข็มทิศตามที่ครูให้ ตามแผนที่เลยเดินตามเป๊ะๆเลยมันบอกมางี้แต่ว่า มันจะมีคำสั่งที่7ไปคำสั่งที่8ดูจากแผนที่การเดินเข็มทิศเนี่ย คิดว่าถูกแล้วแต่ว่าหาคำสั่งที่8ไม่เจอ
อ้าว
ก็ทำไงได้พี่ก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่ 7
จุดที่ 7 อา
ใช่ ก็เดินทำเงี้ยหลายรอบมันเล่าให้ฟังอย่างงี้ก็ไม่เจออะไรเดินไปเดินมามัวแต่มองกระดาษมองเข็มทิศมองแผนที่อะรู้ตัวอีกทีอยู่ไหนก็ไม่รู้พี่
อุ้ย
มันเล่าให้ฟังว่าไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสะพายเป้สะพายอะไรเหมือนเดินป่าก็คิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านแถวนั้นผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินมาถามกลุ่มนี้ว่ามาทำอะไรกัน
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยเขาบอกว่าอ๋อพวกผมเดินเข็มทิศแล้วเดินหลงป่ากันครับผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่าอยากกลับไหมเดี๋ยวพากลับเขาก็นำทางไอ้ลูกเสือกลุ่มเนี้ยมันก็เดินตามเหมือนเดินตามเข้าไปลึกเรื่อยๆพอเดินตามไปเดินมาผู้หญิงคนเนี้ยหายไปแล้วพี่
อุ้ย
อืม หายไปแล้วพี่
เออ
เออแล้วไอ้เด็กกลุ่มนั้นน่ะก็ส่องไฟฉายสาดส่องไปอะปรากฏว่าเจออยู่อีกฟากของแม่น้ำ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะจุดที่เด็กพวกนี้เดินไปคือตรงนั้นน่ะเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นป่าอย่างนี้เหรอ
เป็นแม่น้ำเป็นป่ามันเป็นลำธารนะพี่
แล้วก็คืออยู่ดีก็หายไปต่อหน้าแล้วไปโผล่อีกทีคือฝั่งของแม่น้ำ
ใช่เว้ยมันก็เล่าไปให้ฟังว่าตอนแรกมันก็อยากจะกลับไปจุดเดิมที่มันหลงป่าที่มันหาจากจุดที่7จุดที่8อะแต่มันก็ไม่รู้ทางกลับมันก็เลยต้องทำใจตามเขาไปอาจจะเป็นหนทางเดียวที่รอดจากป่า
โห โหยังจะตามไปอีกเหรอนะ
ถ้าเป็นผมผมก็ตามนะเพราะว่าผมไม่รู้ออกจากป่ามันก็ต้องตามพี่ชุดลูกเสือเปียกอะไรสักเปเปียกก็ต้องยอมอะพอตามไปก็เดินไปสักพักอะโอ้ก็ต้องแบบเลาะกิ่งไม้เปื้อนดินเปื้อนอะไรเดินไป
อ่าเข้าใจเข้าใจ โอ้โห
แล้วทีเนี้ย มันจะไปเจอที่ แบบว่าเหมือนซากปรักหักพังสิ่งก่อสร้างโบราณสมัยก่อนอะพี่พอไปอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นมันอยู่แบบว่าจุดน่าจะแบบไม่ได้จุดสูงสุดของภูเขาแต่ว่าแสงจันทร์มันส่องถึงมันสว่าง
โอ้ยนี่ขึ้นไปบนเขาด้วยเหรอ
ขึ้นไปบนเขาเลยไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังช่วงแรกว่าได้รับสัญญาณไฟมาจากอีกเขาลูกหนึ่งอะก็คือมาอยู่จุดที่เจดีย์เก่ามันก็นั่งพักกันแบบหอบอะพี่เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
พอนั่ง พอกลับมาดูอีกทีผู้หญิงคนนั้นน่ะหายไปแล้วพี่
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วแล้วมันก็เอาไฟฉายส่อง เขาสันนิษฐานว่าตอนที่มันส่องหาผู้หญิงอะทางเจ้าที่อุทยานน่าจะเห็นพอดี เขาก็เลยเอาไฟอะตอบกลับมาก็เลยมารับทางเจ้าที่อุทยานก็บอกว่าโอเคๆพอแล้วๆ
อืม
ไปนอนไปพักผ่อน
เฮ้ยเขาไม่ได้บอกรายละเอียดหรอกว่าคืออะไร
ตอนแรกเขาจะบอกพี่แต่เขาบอกว่าไปนอนแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็กลุ่มนี้นะ เดี๋ยวมากองอำนวยการ เขาบอกแค่นี้มากองอำนวยการตอนเช้ามันก็มากันมาปุ๊บแล้วทีนี้บอกว่าฟังให้ดีนะ
อืม
บอกเงี้ย เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดูเขาก็ไปเหมือนจะเปิดดูสมุดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับในป่านี่แหละเขาก็ชี้ว่าที่เจออะ ลักษณะยังไงไอ้คนที่มันเล่าตอนแรกมาว่า สะพายเป้เป็นผู้หญิง ผมแบบเหมือนผมแบบผมลอนยาวๆ ใส่เสื้อแบบแขนกุดสีดำเจ้าที่บอกว่า
อืม
ใช่ผู้หญิงคนในรูปไหม
ก็เปิดสมุดให้ดู
ใช่เปิดสมุดนักท่องเที่ยวเพราะว่าแบบเขาก็ต้องถ่ายรูปนักท่องเที่ยวไว้แบบ
ตามหาเผื่อหลงป่า
ใช่พี่
อืม
ถ่ายไว้เขาบอกชี้ไอ้เด็กคนนั้นใช่แล้วนี่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาปิดสมุดเขาบอกฟังนะผู้หญิงคนเนี้ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาเดินป่าอย่างนี้เลยทุกคนน่ะนักท่องเที่ยวทุกคนน่ะกลับลงจากภูเขาหมดแล้ว เหลือผู้หญิงคนนี้ยังไม่กลับลงมา
อืม โอ้ย
เจ้าหน้าที่ได้ทำการตามหาตามหาไปหามาค้นพบว่าผู้หญิงคนเนี้ยถูกปาดคอชิงทรัพย์ฆาตกรรมบนเจดีย์เก่า
โอ้ ย
และทีเนี้ย ทางเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยที่เขาจ่ายงานให้ผมตอนแรกอะเขาก็เอามาเล่าให้พวกผมฟังอีกทีหนึ่งแล้วเขาบอกว่าพวกเอ็งรู้ตัวไหมว่าพวกเอ็งอะเจอดีกันเข้าแล้วเพราะว่าพี่อะเจอทุกปีผู้หญิงที่เอ็งรับพาสปอร์ตอะน่าจะเป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนนั้น
เอ้าเดี๋ยวนะก็คือเขาก็คือตีเนียนมากับคนเราก็รู้ว่าเป็นคนแต่ก็ไม่ได้เละไม่ได้แบบดูอันน่ากลัวคือเป็นคนเลยเหรอ
ใช่ดูแบบดูดีเหมือนคนเลยแต่พี่ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกเขารู้อยู่แล้วแต่เขาไม่กล้าฟันธงว่าจะเป็นคนเดิมหรือไม่
โอ้ โอ้ อ๋อคือเห็นว่าคนนี้มาทุกปีแล้วก็คือปีแรกอะหายไปแล้วแล้วก็เจอเป็นศพ
มาทุกปี ใช่ครับ
แต่แบบคือมองแต่ก็ไม่ชัวร์ก็ไม่อยากการันตีไม่อยากพูดกลัวพูดไปแล้วโดนอะไรหรือเปล่าหรือแบบไปหาว่านักท่องเที่ยวเขาตายแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เฮ้ยแต่เรื่องเนี้ยเอาจริงเอฟมองอยู่สองแง่นะเว้ยแง่แรกอะถ้าเขามาร้ายจริงๆอะเขาจะไม่พาเด็กเหล่านี้มาพักในเจดีย์นึกภาพออกปะ
นึกออกครับ
คือโอเคแหละเจดีเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาอาจจะเสียชีวิตเว้ยแต่ว่ามันคือจุดที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างในป่าในเขาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบมีสัตว์ร้ายมีสัตว์ป่าอย่างเงี้ยมันอันตรายนะเว้ยแต่ถ้าเกิดสมมติมีสิ่งก่อสร้างมันก็ยังพอหลบได้ไงนึกภาพออกปะ
ใช่ครับ ที่เนี่ยผมไปเข้าค่ายอีกทีหนึ่งน่าจะตอนมต้นแล้วแหละผมก็เดินไปเจดีย์ที่เนี่ยเขาบอกว่าตรงทางลงอะมันจะมีแบบว่าเป็นแบบสุสานของคนญี่ปุ่นอะเดินลงเฉยๆห้ามมองทางซ้ายห้ามพูดเสียงดัง
ครับ อืม เพราะ
ก็เป็นเนี่ยจุดที่เขาตายพี่
อื
อืม
มโอ้ยน่ากลัวว่ะเรื่องเนี้ยโหแต่ไม่สังเกตเลยเหรอว่ามันใช่หรือไม่ใช่ตอนเรารับพาสปอร์ตมา
ตอนแรกก็นึกแบบเขาเป็นนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นน่ะก็เลยแบบว่าเออเขาคงไม่มีบัตรประชาชนเหมือนคนไทยก็เลยรับๆมา
เออน่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะมันไม่ได้น่ากลัวแบบแห่ตรงแช่อะไรเงี้ยแต่มันแบบนึกถึงสภาพอะเอฟกำลังจินตนาการไว้ว่าถ้าเอฟหลงป่าแล้วเอฟเจอในสภาพนั้นอะจะทำยังไงถ้าเป็นเราอะเราที่ทั้งคู่ได้ฟังอยู่อะสมมติเราสองคนติดป่าแล้วแบบเจออย่างนั้นอะเราจะทำยังไงเราจะกลับหรือเราจะเดินตามนึกภาพออกว่าคือแค่คิดมันก็สยองแล้วว่าแบบที่แค่หลงป่าก็น่ากลัวแล้วเจออย่างนี้อีกมันเลยจุดคำว่าน่ากลัวไปแล้วอะเรื่องนี้จบไปแล้วใช่ไหม
ครับผมครับ
ขออีกสักเรื่องได้ปะ
ได้ครับ
เรื่องถัดไปเป็นเรื่องอะไรฮะ
ชื่อเรื่องว่า ไก่หายอีกแล้วไก่หายอีกแล้วตะโกนนะ
หืม ไก่หาย
ไก่ไก่หายอีกแล้วพี่มันมีคนแบบมายืนก้มหน้าแล้วจ้องมองกูอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม อืม